โอเคก็ก็ขอโทษทุกคนเนาะที่เมื่อกี้มันก็เน็ตกวนตีนเนาะ <laughs> เน็ตมันกวนตีนเนาะก็ต้องขอโทษมื้อนี้เราจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งซะเนาะโอเคเนาะกดเข้าไปในอันเราก็สอนวิธีโหลดแล้วเนาะกดเข้าไปในแอปเลยเด้อจากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับถุยให้กดตัวบวกไปเลยบ่ต้องงงเลยเนาะกดตัวบวกไปแล้วก็เลือกขนาดเนาะอันนี้ก็จะอธิบายสั้นๆเด้ออ่า หนึ่งหกจุดเก้าเนาะก็จะเป็นตัวลวงยาวแบบเราใช้โทรศัพท์ทั่วไป แล้วก็ตัวหนึ่งเก้า หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเนาะก็ตัวเป็นตัวตั้งแล้วก็ตัวกลางหนึ่ง หนึ่งเนาะโอเคอาจจะส่วนหลายจะใช้ตัวเก้าแล้วก็สิบหกเนาะแล้วก็สิบหกกับเท่ากับเก้าหรือก็อื่นอย่างบ่ฮู้ละเนาะให้เขากดเข้าตัวนี้เลยไอ้มักใช้ลวงยาวเนาะเนาะคลิปที่ทั่วไปก็ใช้ตัวนี้เนาะโอเคก่อนอื่นทุกคนต้องมีคลิปมาเลยเนาะเดี๋ยวอาจจะเอาทดสอบเป็นคลิปนี้ซะเนาะเป็นคลิปของอ้ายเองเนาะตัวนี้เนาะเออนั่นแหละอันนี้จะเป็นลวงตั้งทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นลวงตั้งเลยก็บ่เป็นหยังเนาะอ่าอ่าก็บ่เป็นหยังสร้างมันให้ทุกคนเป็นถ่ายลวงยาวมาเลยทุกคนนะอันนี้ไอ้ก็จะลองโอเคเข้ามาเนาะทุกคนเนาะย้ำเลยวิธีเอาคลิปทุกคนฮู้บ่เนาะกดเข้ามาก็จะเป็นรูปจังซี่เนาะให้ทุกคนกดเข้ามีเดียนะโอเคบ่กดเข้ามีเดียเด้อเอาคลิปหน้าจากนั้นให้ทุกคนเลือกคลิปก็มีแต่หาคลิปที่บนที่คลิปบ่อยู่เนาะก็กดเข้าไปคลิปเลยโอเคจากนั้นก็กดตัวออกไปเนาะเอาคลิปละต่อมาเลยก็ให้ทุกคนกดเอ่อได้คลิปมาแล้วบ่เนาะทุกคนฮู้ว่าคลิปตัวนี้มันฮอดส่ำนี้แล้วย้ำก่อนแรกๆให้ทุกคนเอาเสียงคลิปให้ขึ้นจำเนาะเอาเสียงขึ้นจังไดเอาเสียงขึ้นแบบจำจึงจำคลิปเข้าไปเนาะเห็นบ่จำคลิปเข้าไปก็จะมีรูปเป็นตัวนี้นะเห็นบ่ตัวนี้เนาะเป็นเสียงเนาะเอาขึ้นจำเลยทุกคนนะจำเลยก็ดีเนาะจากนั้นเนาะตอนต่อมาเนาะเราก็จะมาใส่อ่าเขาเจ้าเอิ้นอีหยังไอ้ก็บ่ฮู้สิเว้าแล้วเนาะใส่เสียงประกอบซะเออประมาณให้ทุกคนเข้าไปเนาะเสียงเอฟเฟกต์เสียงประกอบซะเนาะเออเอฟเฟกต์ประกอบเนาะแบบเขาตกมุกเนาะเดี๋ยวอาจจะอาจจะตัดตรงนี้ออกไปเด้อแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงอาจจะตัดออกที่เขาจะบ่เอานะอันนี้จะสอนตัวที่คลิปที่เขาจะบ่เอาเด้อทุกคนเด้อโอเคบ่เนาะคลิปเขาบ่เอาเนาะเขาจะบ่เอาเขากดเข้าไปตรงนี้แล้วกดเข้าไปมีตัดเนาะอันนี้ย้ำตัวนี้ยังบ่ได้ฮอดขั้นตอนนั้นเขาจะออกฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนาะทุกคนน่าจะฮู้หรือซ้ายหรือขวาเนาะอาจจะออกทางซ้ายเนาะแล้วกดตัวนี้ตัวทางซ้ายอันนี้ทางขวาเนาะเอาออกทางซ้ายไปโอเคเรียบร้อยละคลิปที่เราบ่ต้องการเนาะต่อมาอาจจะสอนใส่เอฟเฟกต์เลยเสียงเอฟเฟกต์เนาะตอนอื่นมาเรามาฟังก่อนว่าเราว่าจบจุดใดแล้วเราจะใส่เสียงเอฟเฟกต์ตัวนั้นโอเคเริ่มฟังกันเลย
เลือกหักรูป
นะจุด เฮาเว้าจบแล้วเฮาต้องใส่ตกมุกเลยเนาะเฮาต้องตกเอฟเฟกต์เลยเนาะตัวนี้เนาะต้องใส่เสียงประกอบเลยเฮาตกมุกจุบ ทุย เว้าอยากผิดนิดนึงเนาะอาจจะสอนอธิบายให้มันละเอียดกว่านี้ทุกคนเด้อเดี๋ยวคลิปมันยังคลิปก็มันมันก็ยังอันอยู่ <laughs> คิดว่ามันดับเนาะโอเคเนาะให้กดเข้าเสียงประกอบเนาะให้เข้ากดเพลงนะทุกคนเด้อ เพลงแล้วก็หาคลิปที่เราจะใส่เนาะอันย้ำเด้อเพลงเสียงประกอบนี่ให้ทุกคนไปโหลดเอาเด้อเนาะใน YouTube บอกอะไรเลยเลือกเอาโหลด เราก็เลือกใส่แบบนี้ก็มีใส่ตุ๊กตักตุ๊กตัก แบบนี้บอก นะประมาณนี้เนาะให้ทุกคนเลือกใส่ตัวที่ดีๆเด้อทุกคนเด้อย้ำเด้อเลือกใส่เอา ตัวนี้กดเข้าไปเนาะเอาเพลงเนาะให้กดเข้าเพลงเห็นบ่เอาเพลงนี้แล้วแล้วก็กดบวกนะทุกคนเด้อกดบวกเนาะ จากนั้นเราก็เลื่อนไปให้ที่มันตรงกับเราเว้าจบอะเนาะ โอเคบอกคืนเสียงเนาะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยบ่เชื่อนะ
ต้องยกให้แม่
นี่เนาะ เราเว้าจบปุ๊บเราใส่เสียงประกอบปั๊บเนาะตัวนี้เนาะมันจะเป็นแบบ การ entertain แบบอ่ะโอ้ยก็บ่ฮู้สิเว้าเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีไอจีเซตเนาะเออนั่นแหละกดฟัง
ต้องยกให้ข้อย
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเว้าจบเนาะค่อยเนาะอาจจะใช้เป็นเสียงประกอบแล้วก็ ประมาณใดก็ได้เนาะนี่ วิธีใส่เสียงเนาะก็ก็กดเข้าไปเสียงคือเก่า เนาะแล้วก็ไปหาเพลงเพลงจั่งใดก็ได้บ่แม่นเพลงดอกเสียงประกอบซะประมาณนี้เนาะ เสียงประกอบเด้อตัวอย่างอย่าไปเฮ็ดตามนะทุกคนเนาะตัวอย่างบางอันเนาะ ให้ทุกคนกดใส่เพลง มักตัวนี้บอกให้กดตัวนี้ใส่กดบวกนะทุกคนเด้อมักเพลงนี้แล้วก็กดบวกใส่เลยแล้วก็มาฟังเบิ่งเนาะเดี๋ยวเลื่อนไอ้เลื่อนขึ้นเสียงให้มันตรงกับอันแป๊บหนึ่งเราต้องมันต้องมีขึ้นเสียงให้เพียงกันเนาะเราฟังเบิ่ง
ยกให้ข้อย เย็ดโด
อันนี้จะมีอันซากขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ ไอ้ก็จะตัดออกปั๊บเนาะอืมนั่นแหละ ต่อมาทุกคนรู้วิธีใส่เสียงเพลงแล้วเนาะ เนาะแล้วก็วิธีเอาคลิปออกมาแล้วแล้วก็เสียงขึ้นแล้วเนาะ ต่อมาอาจจะสอนวิธีเอาเสียง ประกอบใส่เสียงเพลงประกอบเนาะให้ทุกคนกดเข้าเพลงคือเก่าอะไรเนาะเพลงประกอบเด้อแล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนมา ที่หนึ่งคลิปเลยสมมุติเอาเสียงเพลงใส่นี่เนาะ ให้ทุกคนใส่เสียงเพลงแบบนึง สมมุติเพลงนี้บอก เอาเลือกเพลงที่มันเหมาะสมแล้วก็มันคือที่สุดเด้อทุกคนย้ำเด้อ นะ ไอ้ก็บ่เปิดหลายเดี๋ยวลิขสิทธิ์เนาะของไอ้มีเพลงลิขสิทธิ์เขาหลายเนาะกดเข้าบวกเด้อย้ำเด้อกดเอาเลือกเพลงได้แล้วกดเข้าบวกเนาะกดเข้าฟังแล้วกดตัวนี้ กดเพลเนาะแล้วก็กดบวกก็แปลว่าเอาเพลงเนาะโอ้ยมาห้องต้องขอโทษนำทุกคนเนาะ จากนั้นเนาะ ให้ทุกคนเพลเบิ่ง
เรื่องหักลูก ต้องยกให้แม่ แต่เรื่องหักแม่ต้องยกให้ข้อย
โอเคเนาะจากนั้นเนาะเสียงเสียงประกอบจะแฮงก่อนเสียงเฮาเว้าเนาะให้ทุกคนกดเข้าเสียงเพลงเนาะอยากให้อยากปรับเสียงเนาะปรับกดเข้าไปเนาะแล้วก็มีตัวนี้ทุกคนเห็นบ่ทุกคนสามารถปรับขึ้นปรับลงให้มันแฮงปรับมันค่อยได้เนาะโอเคเนาะแล้วเราปรับลงปรับลงปรับลงจนให้มันค่อยๆแล้วก็บ่ให้มันเสียงแฮงบ่ให้มันรำคาญเวลาคนฟังเนาะฟังเบิ่ง
เรื่องหักลูก แต่เรื่องหักแม่ต้องยกให้ข้อย
ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะวิธีใส่เพลงแล้วก็ใส่เสียงประกอบทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะให้ทุกคนไปโหลดเอาเด้ออันเพลงนี้เนาะทุกคนเนาะต่อมาเด้อทุกคนเด้อให้ทุกคนบางคนก็ใส่บ่เป็นอาจจะสอนวิธีใส่เอฟเฟกต์แบบรูปซ้อนเนาะทุกคนเนาะให้เข้ากดเข้าไป media เด้อทุกคนเด้อ media หลังจากนั้นก็กดเข้ารูปภาพซ้อน media เด้อทุกคนเด้อกดเข้าไปปั๊บเนาะถ้าอยากใส่รูปประกอบเฮาเฮาก็โหลดไปเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ทุกคนอยากใส่รูปแบบใดหรือว่าใส่โลโก้ช่องของตัวเองเนาะแต่ว่าของอ้ายก็มีของอ้ายอยู่เนาะเนี่ยนี่ตรงนี้เนาะปั๊บอ้ายโหลดไปแล้วเนาะให้ทุกคนใส่บนไหนก็ได้ที่ทุกคนมักเนาะใส่จุดนี้บ่ปกติก็จะใส่จุดนี้เนาะแม่นบ่ทุกคนก็น่าจะเห็นถ้าได้เบิ่งคลิปอะเนาะเฮาก็จะสามารถเอ่อเอาโลโก้เฮาจุดไหนก็ได้เนาะเอาปะไว้จุดใดก็ได้อยากให้มันเบิดจุดนี้มันก็หายไปเห็นบ่ปั๊บเนาะอยากให้มันยาวเฮาก็สามารถลิ้วไปฮอดบนจุดคลิปก็ได้เนาะทุกคนเนาะมันก็จะบ่เบิดเห็นบ่เนาะสมมุติอยากให้อ่ารูปเฮาประมาณนี้ให้มันเบิดประมาณนี้เนาะเฮาก็ใส่สั้นๆเนาะแล้วมันก็เบิดไปเนี่ยปั๊บมันก็หายเห็นบ่เนาะโอเคปั๊บนี่เนาะถ้าอยากให้มันอันเน่งเด้อยากให้มันเคลื่อนไหวเนาะให้ทุกคนกดเข้าไปรูปภาพปั๊บแล้วก็มีการเคลื่อนไหวหลายอย่างมีสามชนิดเองเนาะตัวนี้เนาะปั๊บหรือว่าจังซี่ปั๊บเนาะปึ๊บมันก็สามารถเลื่อนได้ปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเอาประมาณไหนก็ได้เนาะประมาณไหนก็ได้นี่เนาะเอาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้เนาะแต่ว่าไอ้บ่มักเนาะไอ้ใส่ธรรมดาก่อนโอเคเนาะจากนั้นก็แล้วไปแล้วเนาะต่อไปเป็นรูปซ้อนรูปซ้อนทุกคนน่าจะใส่แล้วเป็นเน้นบอกรูปซ้อนเนาะก็กดเข้าไปมีเดียอะไรเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะต่อมาก็จะใส่เป็นอันสุดท้ายละส่วนหลายอาจจะใส่เนาะจะเป็นการกดปุ่ม subscribe เนาะสำหรับใครที่ยังบ่เป็นทุกคนก็ไปโหลดเอาเด้อในใต้คลิปทุยไปโหลดใน YouTube สนอกเนาะให้กดเข้ามีเดียหรือว่ามีเดียตัวนี้เนาะทุกคนเนาะตัวอื่นไอ้บ่สอนไอ้ก็บ่ทนตรงหูอะไรเออนั่นแหละกดเข้าไปที่ของไอ้ไว้ก็จะเป็นตัวนี้วิดีโอประกอบเนาะอาจจะแยกไว้ให้นะว่าสั้นๆเนาะเนี่ยไอ้ก็จะเฮ็ดไว้หลายๆอย่างเนาะการหัวการอิหยังเวลาเนาะอ่าอาจจะให้เบิ่งเลยไอ้จะบ่อันแนวบังไว้ให้เออนั่นแหละกดเข้าไปหัวไอ้เห็นไปเลยดิโอเคเนาะตัวนี้เฮาใส่ไปเนาะอยากให้มันขึ้นบนใดบนปุ่ม Subscribe เฮาก็สามารถเลื่อนได้เนาะสามารถจับจึงคลิปเนาะจึงบนเฮาตัดเนาะเนาะเลื่อนไปไปมาๆได้เนาะแต่ว่าไอ้จะใส่บนทางหน้าเลยให้ทุกคนเข้าใจเลยขึ้นมาเนาะ อ่าทุกคนยังงงเนาะเป็นอย่างอันสีเขียวๆไอ้เอามาใส่เห็นอย่างเนาะมันบ่แม่นมันเป็นซากหลังเนาะให้ทุกคนอยากให้มันหายเป็นบ่ให้ทุกคนกดเข้าไปซากหลังเนาะหลังจากนั้นก็เลื่อนเนาะเข้าไปที่ว่าโคม่าอะไรประมาณนี้เนาะก็บ่อยากอ่านหลายเนาะอ่านบ่เก่งว่าซั่นซะเนาะให้ทุกคนกดเข้าไปตัวนี้เนาะเป็นภาษาไทยเด้ทุกคนเออย้ำเนาะอันนี้เฮามาสอนคนสำหรับประเทศเฮาประเทศลาวเนาะเพราะว่าประเทศไทยเขาบ่มาเบิ่งหรอกช่องน้อยๆของเฮาเนาะถ้ามาเบิ่งก็ดีเนาะอันเข้าใจบ่ภาษาลาวเนาะบางคนก็บ่เข้าใจเนาะส่วนหลายเนาะเขาเบิ่งช่องเขาดีก่อนเนาะเพราะว่าคนไทยโคสอนทั่วประเทศนะเอออันไหนทุกคนเนาะต่อมาให้ทุกคนเปิดตัวนี้เลยเนาะโคมาคีหรือว่าจังไดเนี่ยตัวนี้ จากนั้นก็หายไปแม่นบ่หายไปแล้วมันจะปรับสีได้สมมุติฉากหลังเขาเป็นสีแดงเขาใส่สีแดงได้เนาะแต่ว่าของอ้ายเป็นสีเขียวกดสีเขียวเลยเห็นมันก็จะขึ้นมาใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนเอาจำเลยเนาะนี่อันฉากเขียวก็จะหายไปเห็นบ่เราสามารถเอาขยายมันได้เนาะให้กดเข้าไปบนเขียวๆหั่นแหละปั๊บเข้าไปนะสามารถขยายได้เด้เห็นบ่ปั๊บอืมนี่ปั๊บขึ้นมาบ่นี่เนาะ
เรื่องหักลูก และเรื่องหักต้องยกให้ค่อย
โอ้ยบักเจ้าสู้ใหญ่โอ้เนาะโอเคเนาะต่อมาให้ทุกคนกดให้เสียงขึ้นเสียงลงกับปรับได้เนาะเอาประมาณใดก็ได้เนาะทุกคนเนาะปรับขึ้นปรับลงก็ได้เนาะแห้งๆเลยก็ได้แห้งๆเลยก็ได้แห้งคอยก็ดีเนาะ
เรื่องหักลูก และเรื่องหักต้องยกให้ค่อย เย็ดเตอร์
โอเคประมาณนี้นะทุกคนเนาะก็เบิดระบอกหรือว่าอีหยังแหน่แต่ส่วนหลายข้อยจะใช้แบบนี้เนาะจะเฮ็ดทุกอย่างก็ประมาณนี้เนาะใส่เสียงใส่นี่ใส่อันประกอบอันสามอย่างหนึ่งที่อ้ายใส่กับเสียงประกอบสองเอฟเฟกต์ประกอบแล้วก็รูปรูปเอฟเฟกต์ประกอบแล้วก็อ่าปุ่ม subscribe ของอ้ายแล้วก็ใส่เสียงประกอบเนาะก็ซ้ำนี่ทุกคนเนาะถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์บ่เข้าใจบ่ได้ก็คอมเมนต์ถามมันจะมาเฮ็ดอีกเทื่อนึงเนาะอ้ายเฮ็ดสำหรับ เอฟ ซี ของอ้ายเด้อแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้แน่ถ้ามักอยากให้เฮ็ดคลิปแนวใดแนวสไตล์ของ Jun City หรือว่าใส่เกมเนาะย้ำว่าช่องของอ้ายบ่แม่นเกี่ยวกับเกมอย่างเดียวเนาะมาพร้อมคอนเทนต์เนาะทุกคนเนาะเออนั่นแหละคิดแนวหยังออกก็มาเฮ็ดหารถเนาะคิดแนวสแต็กสเติร์กก็มาเฮ็ดให้คนฟังเนาะโอเคถามมากับกดไลค์ถูกใจกับกดแชร์โอเคไปก่อนละกันเจอคลิปในวันหน้าทุกคนเด้อบายบายโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงให้ทุกคนเวลาได้คลิปแล้วนะทุกคนเนาะให้ทุกคนกดเข้าไปตัวนี้ทุกคนเห็นปุ่มนี้บ่เออกดเข้าไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะกดตัวนี้เลยเนาะจับถ่ายให้มันเต็มนี่ปุ๊บเต็มอันนี้เต็มสีฟ้าๆปุ๊บก็ถือว่าได้แต่ว่าไอ้บ่อยากได้เนาะโอเคโอเคก็ได้แล้วล่ะเจอกันคลิปหน้า Let's go.